แกเหรอคือคนที่ปองร้ายจะทำลายจักรวาลของเราแต่ฉันเซย่าจากกลุ่มดาวมาบินจะให้แกผ่านไปได้หรอกหมัดดาวตกเพกาซัส เป็นไงล่ะฉันเหมือนเพกาซัสตัวจริงไหมล่ะกูขอถอดอันนี้ออกก่อนได้ไหมไม่ไหวแล้วแม่เกี่ยวสะดือกู มาครับทุกคนเมื่อโลกเต็มไปด้วยความชั่วร้ายเส้นแห่งความหวังจะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอนเส้นหมัดของพวกเขาสามารถทำลายท้องฟ้าได้เจโตขาของพวกเขาสามารถแตะแผ่นดินได้เครื่องรางที่ผลิตความมืดเริ่มอ่อนกำลังลงฮาเดสไอ้มีฮาเดสด้วยพลังคอสโมกูสั่นเลยว่ะ เชด ไอ้ทีน่าเขามาวะ12 ราศี อันนี้ผมบอกก่อนนะครับทุกคนว่าถูกลิขสิทธิ์แบบ 100% นะครับผมนะซื้อมาตรงๆเลยเว้ย เป็นคนมาเยอะไปมาเสีย และอีกจุดหนึ่งที่ผมเรียกว่าผมปลื้มปิติมากนะผมใครอยากดูเนื้อเรื่องเซนไซย่านะครับทุกคนกดตรงนี้เลยครับผมที่อัลบั้มเนื้อเรื่องนะครับเราสามารถดูได้โอ้ my god เฮ้ยดูเนื้อเรื่องย้อนกลับสามารถเล่นต่อได้อีกเหรอเนี่ย เฮ้ย ต่อเส้นทางเพื่อเปิดพลังเป็นกษัตริย์เป็นไงเฟี้ยวปะโคตรเท่เราเด็กผู้มีความฝันทั้งหลายและตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกม Saint Seiya EX พลังคอสโมไอจงลุกโชนแม่งโคตรเท่โคตรเบียวเกาะทองอันออร่าบอกเลยใครเห็นก็อดใจไม่ไหวดูดิโคตรเท่กูไม่รอละเล่นเลยแล้วกัน
君はコスモを感じたことがあるか？
เป็นไงทุกคนเท่ป่ะอันนี้เนี่ยนักพากย์เนี่ยเป็นนักพากย์จากเซนไซย่าที่ถูกลิขสิทธิ์เลยนะเว้ยเชี่ยโคตรเท่เฟี้ยวจัดและดูความดีงามทุกคน skin เซนไซย่าตอนแรกสุดอย่างโคตรเท่เป็นไงทุกคนผมเหมือนขึ้นกว่าเดิมป่ะ และดูเหล่าตัวละครโกเซนอันนี้ทุกคนโคตรเท่เชี่ยเห็นแล้วผมแบบ อันนี้เนี่ยมีมากกว่า40ตัวเว้ยทุกคนดูดิเชี่ยแต่ละตัวไอ้จำไม่ได้เลย
さあ、君も魔のバラの香気の虜になる。
อะไรกันไอ้หน้าหวานนี่การโจมตีของแกไม่เห็นจะมีเลยแกน่ะตายตั้งแต่โดนดอกกุหลาบของฉันแล้ว เจมอนรูส โคตรเท่เป็นตัวใช้ดอกกุหลาบพิษนะครับทุกคนเก่งมากโคตร OP ลูกกดช็อกไม่มีสิทธิ์สู้นะผมเพราะว่าโดนแผลที่เราตายเลย <laughs> ตายเลยเนี่ยทุกคน Royal Demon Road นะครับทุกคนปลูก
Royal Demon Rose ที่มีพิษไว้บริเวณที่กลุ่มคนหนาแน่นต่อเนื่อง 12 วิศัตรูที่อยู่ในขอบเขตจะรับเอฟเฟกต์ติดพิษนะทุกคน
ดูดิคือ skill แต่ละอันเนี่ยทุกคนมันเหมือนแบบเวอร์ชั่นการ์ตูนเลยเว้ยเหมือนเป๊ะเลยเว้ย จุดคอสโมเหรอวะเชี่ยดูดิเฮียมีหมวกเฮ้ยมีหน้ากากเชี่ยอ๋อไอพวกนี้จะเป็นการบวก stat ให้ตัวละครเว้ยทุกคนนี่ไงเราสามารถตีบวกได้ด้วยนะและถ้าถามว่าตัวละครตัวไหนที่ผมชอบที่สุดทุกคนลองเดาสิใช่แล้วครับผม ชีริว โล่มังกร โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล เหรอ โล่แตกทุกตอน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรโล่ของเขาจะต้องแตกตลอดไม่กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันแล้วมันจะโม้ว่าโล่มันแข็งแกร่งทำไมวะนี่อีกตัวหนึ่งที่เฟี้ยว สกอร์เปียน แต่ว่าแทงก็ติดพิษไอ้นี่โคตรเท่แต่ละตัวก็จะมี skill ที่ตรงตาม character ของตัวเองหมดเลยนะครับทุกคนคือเรียกว่ามันถอดแบบอนิเมะมาเลยดีกว่า เซย่าเฮียโคตรเท่เอาจริงผมชอบร่างเซย่าร่างสีแดงมันแบบมันมีความคลาสสิกของมันถ้าเป็นเด็กที่อ่านการ์ตูนนะครับทุกคนมันจะต้องเคยเห็นไอ้นี่แวบมาอย่างแน่นอนเว้ยหมัดดาวตกเพกาซัส ซึ่งเกมอย่างนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันต้องมีอะไร กาชานั่นเองฮ่าฮ่าฮ่าเชี่ยนี่มันสากานี่ว่าเฮ้ยอัญเชิญ40 ครั้งได้แล้วเหรอจริงเหรออันนี้แอบบอกนะครับทุกคนลงทะเบียนตอนนี้รับฟรีการสุ่ม200 ครั้งแบบสามารถเลือก SSR สุดแกร่งได้พร้อมรับเทพีนางเอกของเราคิโดะซาโอริแบบจำกัดฟรีไปเลยเป็นไงเกมเป็นใจดีจัดแล้วผมยังได้ข่าวไว้ทุกคนเขาบอกว่าเกม Saint Seiya EX เนี่ย rate กาชาแม่งดีมากแม่งดีแบบดีมากๆกูบอกเลยต้องโดนต้องโดนอันนี้มันมีตู้เยอะมากนะครับทุกคนก็อยู่ที่ว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเอาตู้ไหนนะผมแต่ผมเอาตู้นี้แล้วกันนะครับทุกคนเป็นตู้พื้นฐานนะครับทุกคนแล้วดูดิอัญเชิญคูณ10การันตีออกเซน SSR อย่างแน่นอนโอ้โห ไปเลยดีกว่า เฮ้ยเชี่ยเป็นแบบเทพีป่ะโอ้ต้องดึงจอขึ้นเหรอ โอ้ยดีแก้วแบบลงน้ำอธิษฐานป่ะ เชี่ย ลงมาแบบ12ราศีแล้วกันป่ะ ฮะได้แล้วเหรอฮะกูได้สีทองแล้วเหรอ ชีเร็วชีเร็วรอมังกร ชีเร็วรอมังกร ฮะ ปลุกพลังชีริวอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยเห็นนะครับทุกคนปกติผมเห็นแต่ร่างโล่อะมันคืออะไรอะใครรู้บอกผมด้วยนะ SSR ว่ะโคตรเท่ที่สุ่มครั้งเดียวได้เลยเหรอเอาเราไปกันต่อเทพีเอ๋ยส่งพลังจิตวิญญาณเพกาซัสโกคอสให้ผมด้วย มาละ สีทอง มาครับหนึ่งแล้วครับผมโอ้ยอย่างที่บอกมันการันตีใช่ไหมทุกคน10 อันเราจะต้องได้1 อันแน่นอนใช่ปะ โอเคได้เซย่ามา2ตัวนะผมและสีทองเป็นใครครับ โอ้โห ได้ไอมีนาทอปะไอ้เหี้ยผมเกลียดตัวนี้มากผมเกลียดตัวนี้ ไม่ปากดีเกินไม่ชอบอ่ะ โอ้โห อันเดบาลันผมลืมบอกไปนะครับทุกคนตู้นี้มันพิเศษนะผมมันสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราจะเอาโรไหนที่เราสุ่มมันคือตู้มือใหม่ทุกคนเห็นไหมผมก็จะเลือกได้ว่าผมจะเอาอะไรนะผมมันก็จะได้แค่อันเดียวนะแต่อย่างที่ผมบอกที่ดิวครับไปครับเอาล่ะมาตู้หลักกันดีกว่าครับทุกคนดูกันว่าใจร้าวนั้นจะได้อะไรบ้างตอนนี้ผมมีทั้งหมด515ใบนะครับทุกคนถ้านอนๆเนี่ยเราใช้ประมาณสัก100ถึง200แล้วกันนะครับจะได้ให้ทุกคนเห็นนะว่าเรทกาชาเกมนี้มันประมาณไหนนะ อันนี้เขาบอก10 ครั้งเนี่ยจะการันตีระดับ SR นะสำหรับตู้นี้แต่เชื่อผมเถอะพลังของโกคอสีทองอะแฝงอยู่ในตัวของผม เสือ มันไงอะเป็นไง เชี่ยพลังโกคอมันดูถูกไม่ได้จริงว่ะ โอ้ไอตัวพลังจิต
私がムーです。何かご用。
มู เลทมันง่ายไปป่าวะทุกคนมันจะแบบได้รัวขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวลูกเบก็อิจฉาผมพอดีอะ เรียบร้อยกูไม่น่าพูดเลย กูไม่น่าพูดเลยกูแตกครับผม เฮ้ยมาละ
私はクオザ・
เฮ้ยเจียไอ้เจียกูลามา
ピステスのアフロディーテ。美を大。
นี่ จงรับไป เดมอนโรส ชา เอาอะตัวที่ผมอยากได้แม่งมาโคตรรัวทุกคน <laughs> เซย่ามาดิวะพระเอกของเราต้องมาดิวะกูแต่งมึงมาขนาดนี้เฮ้ยอ๋อเมื่อกี้เห็นสีทองปะ ถ้าเมื่อกี้สีทองตรงเหรียญแปลว่ามาชัวร์ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่นี่หวะ นี่กูยังจับทางเกมนี้ไม่ได้สินะถ้าทุกคนได้ระดับธรรมดาเนี่ยทุกคนไม่ต้องกลัวนะผมมันก็สามารถตีบวกได้นะผมแล้วก็พัฒนาตัวละครได้นะ โอ้โหเรียบร้อย เทพีอาเทนาถ้าดูผมอยู่อวยพรผมด้วยนะครับส่งพลังคอสโมของทุกคนมาฮาซิชูเดราโฮซิปาดาเซเรดาโท ชิยา ทองมา ทำไมมันอยู่หน้าตัวท้ายตลอดเลยวะ
私は魚座
โอ้โหตัวซ้ำ
ピスケスのアフロディーテ、
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
美を代
น้องกุหลาบก็โอเคอยู่ก็เฟี้ยวอยู่ เฮ้ยทองหนึ่งมาทองหนึ่งมาเซย่าโกคอตมาหาฉันเถอะ โอ้ยตัวน้ำแข็งไงล่ะ
絶対零度に近づくことは
ยิงไปเลย เอาคอเดนคามิวอันนี้ก็เท่ทุกคนทุกคนคิดว่าไงล่ะผมเปิดไปประมาณ100ใบได้ระดับ SSR มาประมาณ 4-5 ตัวโคตรเฟี้ยวโคตรเท่และทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์สุ่มได้เยอะกว่าผมอีกนะลงทะเบียน200ใบไงอย่าลืมซึ่งการเล่นในเกมนี้ก็จะมีหลายแบบนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับผมตอนนี้พวกเราก็เปิด auto นะครับผมนะให้มันไปทำภารกิจเองนะครับการต่อสู้นะครับทุกคนก็จะเป็นการต่อสู้แบบจัดทีมนะครับผมเราชอบตัวไหนเราก็สามารถจัดลงได้เลยนะครับผมแต่ถ้าอยากจะเล่นให้ละเอียดเล่นให้เก่งไม่ให้เทพนะครับผมเราก็ต้องดูว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับตำแหน่งไหนนะครับผมแต่ถ้าแบบเฮ้ยศึกษาไม่ไหววะ ก็จัดทีมด่วนไปดิและมันมี combo ลับนะครับทุกคนถ้าเราวางตัวละครที่มีค่าความสัมพันธ์กันเนี่ยมันจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มนะครับทุกคนอย่างเงี้ยได้ damage สร้างกายภาพ500โคตรดี
人間、往生際が
เย่เย่เย่อุ้ยมันเปิดอีกไอ้เดมอนรถเอาละ จงรับไปดอกไม้แห่งความตาย เอากูเป็นคนโดนด้วยวะ กูนึกว่ากูใช้แล้วนี่ทุกคนเรามีปุ่ม auto นะครับทุกคนนะครับเราก็ปล่อยตัวละครเนี่ยมันเล่นเองได้เลยนะผม
ニーベルンゲンリングよ。
ดูดิ cutscene แม่งทำโคตรดีโคตรสวยอะ
我に歯向かう者どもに大いなる怒りを与えよ。
เฮ้ยเมื่อกี้มีแผกเฟรมเหรอจริงเหรอเห็นปะ เนี่ยและทุกคนอยากจะวัดค่าพลังคอสโมกับผมไหมถ้าอยากแล้วก็มานี่เลยครับ Arena PVP ยังไงล่ะนี่ครับทุกคนเราจะสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะตบใครนะครับผมแล้วเราชนะเราก็เอาอันดับเข้าไปอันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นการ PVP เหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็น PVP กับทีมที่คนอื่นเนี่ยตั้งไว้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีทีมแล้วก็มีการบอกค่าพลังนะครับผม เนี่ยสู้ได้เลยนะ
犯した罪を償うために正義の心で戦おう。
โอ้เชี่ยตัวผมเก่งเกินแบบ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งแตกหมดเลย ซึ่งมันมีทั้งหมด 12 ด่านนะครับผมแล้วถ้าเราผ่าน 1 ด่านปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเลือกเอฟเฟกต์สำหรับการตะลุยต่อไปได้นะผมเนี่ยเลือกพลังโจมตี ไงเห็นป่ะมันจะโดดข้ามไปเรื่อยโดดข้ามไปเรื่อยโดดข้ามไปเรื่อยนะผมและใครที่อยากจะเข้าขบวนการ Saint Seiya EX กับผมก็อย่าลืมดาวน์โหลดเกมมาเล่นเลยนะครับผมรับรองว่าความเบียวของคุณเนี่ยต้องลุกโชนอย่างแน่ยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ หมัดเหยาโจ๊กเบเกอร์ซัด